อืม อ้าว โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ก็จะมาแคชเกม Whack Your Ex กับผม DJ เต้ยนะครับ เกมนี้ อาจจะ อาจจะคุ้นเคย คุ้นหูคุ้นตา แล้วก็เคยเล่นกันมาแล้วบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกันคลายเครียดนะครับ เพิ่งไป ไหว้ครูมาครับ ก็เลยต้อง ปลดปล่อยนะครับ มันไม่ มันไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกันเลยนะครับ อ่ะ พอดีกำลังกินเพสโต้รสข้าวผัดปูด้วยครับ อยู่ดูครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง อืมมันติดฟันว่ะ โอเค เอามาเล่นกันเลย ผมจะกินไปด้วย เก็บกดไปด้วยนะ เกมนี้เล่นง่ายๆครับ ก็คือ มันจะมีปุ่มให้เลือกครับ ว่าเราจะเลือกอะไร ว่าจะทำอะไรกับสองคนนี้ ตรงนี้ ขอตั้งชื่อว่ามูมูกับมิมี่แล้วกันนะครับ ยืมมุกพี่โน้ตมานะครับ อ่ะ เลือกจากแรกก่อนเลย ผมก็ไม่รู้คืออะไร ขี้เปล่าเนี่ย อ่ะ กูว่าแล้ว แม่งจกตัว ปืนขี้สัตว์ มั่งครับ มา เฮ้ย ให้ของขวัญ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห อือหือแม่ง อือหือ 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 อือ เออ เฮ้ ต่อยแม่ง โอ้โห โอ้โห แม่งต่อย ต่อยไปขี้ไป แม่งต่อยไปขี้ไปเฮีย ผู้หญิงไม่โหดว่ะ อะไรอ่ะ ยังไม่โหดไปนะครับ คอมพิวเตอร์ เฮ้ย นี่ เอาน้องมุดไปกิน เอาน้องมุดไปกิน โอ้โห ไม่โหดเลยว่ะ รถเลยเนี่ย ขับรถชนแน่เลย เฮ้ย กูมีชู้ไอ้สัตว์ จูบ เฮ้ย อะไรอ่ะ อู้ headshot dead ไอ้ dead หรือ dead ป่ะ อะไรเนี่ย มันคืออะไร เฮ้ย ฮึบ ก่อปูนกันเถอะ อ่ะได้เลย ก่อปูนครับ เฮ้ยเออ โหดว่ะ อะไรอ่ะ มีอีกไหม เฮ้ย เราให้อ่ะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ แบง อ้วคอหาด อืม ไม่โหดว่ะ โหดสัตว์อะ อะไร อ๋อ ผู้หญิงให้แล้วครับ ผู้ชายต้องให้มั่ง เฮ้ย ให้ดูบ้างเลย หืม เอ๊ะ What is that? What the fuck?
เอ๊ะ นี่เขาใช้กันอย่างนี้นี่ บินแม่งโอ้ what the fuck อืมกดตีนไป <laughs> เกมเหี้ยอะไรรองเท้าอะไรเออ หมูมูมิมี่เดี๋ยวจ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามันไม่ฆ่ากันเนี่ยมันจะเป็นหนังเป็นการ์ตูนที่โรแมนติกอ้าว โอ้อืออ้ออืออ้อเออ เย้เฮ้อ กากว่ะ ใครอะ บัตรเครดิตอ๋อมีรถมีรถครับอืมเป็นไง เฮ้ย เออ เออเอาอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยบัตรเครดิตกูนี่หว่าเฮ้ย เอ้ยเอาสัตว์อ้า ตายเลยมึง อะไรของวันเกิด อ้าวคนล่ามจากไหนวะ อ๋อ นี่ นี่ เอาไป ขอบคุณค่ะเออ oh no เรารู้กันเนาะกอริลลาโอ้โหเอ้ยเพื่อนมาอ้าว ชิบหายเย้ เก้าอี้อะไร เฮ้ย เอาเหี้ยหัวมันขาดแล้วเหรอ แป๊บแป๊บแป๊บอ้าว กดแป๊บเลยเอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ เออไม่ เออ ติ้ง ยังเอาเออ ไล่เลยเนาะอ้าว อ่าเครื่องบินน่าจะเครื่องบินเฮ้ยเราดูเครื่องบินดีกว่ามาคือดูเครื่องบิน อ๋อสวยดีนะคะ อยู่นู่น นี่อ๋อขอบคุณค่ะ เอออ้าว <gasps> โอ้ยเฮียไม่โหดว่ะ อะไรรองเท้าสุด เฮ้ยอะไรอ่ะ อืมนั่งแม่ง คุณผู้หญิงครับ ถอดแม่ง ถอดดิครับ อ้าวไปไปไหนวะ อุ้ย นี่ครับ ผมมีเยอะแล้วครับ เผาแม่งเลยครับ อ้าว ย่างไส้กรอกกิน <laughs> โอ้โหแม่ง ไม่โหดเลยว่ะ <laughs> ไม่เห็นโหดเลย มีอะไรหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ สวยเลยเฮ้ยเอ้า นี่มึงเป็นเลส เฮ้ย อะไร ดูดีกว่า โอ้ย ตากู แม่งเป็นเลสนะครับเป็นอะไร ฮึบอ้าว โอ้โห นี่มึงหยิบกันสดๆเลยเนี่ย มีหมัดครับ โอ้ไกลลงไปโอ้ไกลลงไป เฮ้ยตอนนี้กูจำได้นั่นไงกูว่าแล้ว ลงตูดนะอันนี้สุดท้ายละอะไรเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยโอ้ โอ้ พอครับพอพอพอ ขอ แค่แค่นี้แหละ อร่อยอ่ะ กินน้ำก่อน